อันดับแรกเลยเป็นลักษณะวงกลมเลยนะ
ครับ
วงกลมเลยเนี่ย สัญลักษณ์อันนี้สื่อถึงอะไรพระอาทิตย์
ครับ
อันนี้คือพระอาทิตย์นะ หมายถึงความยิ่งใหญ่ความสูงส่งนะวาสนาบารมีนะอำนาจวาสนาบารมีและความเจริญรุ่งเรืองเพราะพระอาทิตย์เนี่ยให้แสงสว่างทั่วทั้งโลกนะ
ครับ
ลำดับต่อมาคือพระจันทร์
ครับ
นะเป็นลักษณะรูปจันทร์เสี้ยว พระจันทร์นี่หมายถึงอะไร อ่าหมายถึงเมตตามหานิยมหมายถึงเสน่ห์นะ
ครับ
มหาเสน่ห์มหานิยมโชคลาภค้าขายอันนี้คือพระจันทร์เพราะพระจันทร์นี่สวยงามนะแสงจันทร์นี่เย็นตามากนะ
ครับ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์มาแต่โบราณแท้จริงอันนี้เป็นดวงดาว
ครับ
ดวงดาวนี่อยู่สูงสุดนะ
ครับ
ระยิบระยับเต็มท้องฟ้าทำไมเราถึงเห็นระยิบระยับเพราะมันอยู่ไกลมากมันสูงมากๆนะอันนี้หมายถึง หมายถึงวาสนานะ
ครับ
หมายถึงวาสนาความสูงส่งและความงดงามนะเพราะแสงดาวนี่ระยิบระยับงดงามมาก
ครับ
และโดยเฉพาะยิ่งมืดมนเท่าไหร่ แสงดาวยิ่งประกายส่องแสงเจิดจ้ามากเท่านั้น
ครับ
นะท้องฟ้าจะงดงามได้ต่อเมื่อมันมืดมิดเมื่อมันมืดมิดเนี่ยแสงดาวนี่จะเกิดประกายเจิดจ้า
ครับ
นะ อ่าอันนี้คือ ดาวแล้วอันนี้เป็นลักษณะนี้อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
<coughs> สีวัตสะนะ สีวัตสะเป็นลักษณะรูปทรงมีจั่วมีอะไรเหมือนดังวิหาร
ศรีวัสสะ
เรื่องอ่าหรือว่าเหมือนดังปราสาทราชมณเฑียร
ครับ
นะคำว่าสีวัตสะเนี่ยแปลว่าที่สถิตของสีหรือว่าที่สถิตของสิริมงคลต่างๆเป็นตาสัญลักษณ์มงคลสูงสุดตั้งแต่สมัยทวารวดีนะ
ครับ
เหรียญโบราณที่เราพบเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญสีวัตสะนะเรียกว่าเหรียญสีวัตสะอืม
ครับ
แล้วต่อไปอะไรอ่า อันนี้เป็นภัทรบิดนะภัทรบิดหรือว่าภัทรบิด
ครับ
หมายถึงเสลี่ยงหรือคานหาม
ครับ
นะ เสลี่ยงหรือคานหามเนี่ยมันจะนั่งได้เพราะเฉพาะผู้มีอำนาจวาสนาบารมีเท่านั้น
ครับ
มันไม่ใช่ชาวบ้านสามัญชนทั่วไปนั่ง
ครับ
อันนี้สื่อถึงอำนาจวาสนาบารมีเช่นกัน
ครับ
นะบารมีสูงส่งอันนี้ภัทรบิด แล้วต่อมาสังหรือหอยสัง
ครับ
สังเนี่ยมันเป็นสื่อสัญลักษณ์ตัวแทนของน้ำ นะ น้ำก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์
ครับ
น้ำเป็นแหล่งก่อเกิดของทุกสรรพชีวิตบนโลกและจักรวาล
ครับ
นะดาวดวงใดถ้าไม่มีน้ำไร้สิ่งมีชีวิตถ้าดาวดวงใดมีน้ำจะก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตฉะนั้นน้ำจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการก่อเกิดก่อกำเนิดและความอุดมสมบูรณ์ โบราณเขาใช้รูปสังและหรือว่ารูปปลาเป็นสัญลักษณ์นะ
ครับ
อันนี้นะ